หน้าเราใส หน้าเราเด็ก มันเหมือนสตาร์ฟไว้ผิวหน้าดูดีขึ้น มีออร่า มันว้าว มหัศจรรย์มากเลย สวัสดีค่ะ ชื่อเอนะคะ ชนิดาภาวัชรวิทยา อายุ ห้าสิบสาม ปีค่ะ เจ้าของเพจ Chani Lively ค่ะ เป็นคนสดใส ร่าเริง สนุกสนานไม่เครียด การที่เราดูแลตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกกำลังกาย เรื่องอาหาร ทั้งสองอย่างเนี่ย มันทำให้บุคลิกเราดีขึ้น เราก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆเนี้ยให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน หันมาสนใจดูแลรักตัวเองให้มากยิ่งขึ้นค่ะ พออายุเข้าเลขสี่เลขห้ามันไม่ได้แล้วสิ เพราะว่าริ้วรอยเหี่ยวย่นจุดด่างดำอ่ะมันมาเยือนมาก ปัญหาใหญ่ๆก็คือตีนกา แล้วก็ใต้ตาแก้มหน้าผากมันจะมีมากขึ้น เราก็ต้องหาตัวช่วยมาช่วยลดปัญหาตัวนี้ให้เราอย่างมากเลยอะค่ะ นี่ค่ะ Minus Twenty เคล็ดลับหน้าเด็กของเอค่ะ ตัวนี้ตัวเดียวเลยค่ะ ครั้งแรกที่เห็นน่ะมันว้าวมหัศจรรย์มากเลย เปิดขึ้นมาเจอเกล็ดทองคำอ่ะมันสุดยอดมากเลยอะค่ะ เนื้อครีมเขาก็อ่อนละมุนมากเลยอะค่ะลอง Minus Twenty คืนแรกตื่นเช้ามาผิวมันเนียนนุ่มอิ่มฟูหน้าเด้งดึงเด้งดึงอะค่ะ สัมผัสได้ถึงความอิ่มฟูของผิว ตอนเช้าจะทาบางเพราะว่าเหตุผลที่ว่าเราต้องไปออกแดดมันอาจจะทำให้เราชุ่มชื้น แต่ถ้าตอนกลางคืนทาหนาไปเลยค่ะ เพราะว่ามันช่วยบำรุงริ้วรอยของเราในช่วงที่เรานอนหลับได้ดีมากเลยอะค่ะ รู้สึกได้ว่าผิวเราอิ่มฟูชุ่มชื้น เนียนนุ่ม เป็นประกายมีออร่า เวลาแต่งหน้ามันติดทนมากขึ้นนะคะ หน้าเด็กลงมากเลยค่ะ จริงค่ะ เพราะว่าคนชมว่าหน้าเด็กอะดีใจกว่าคนชมว่าสวยนะคะ เพราะสวยมองไปก็เบื่อแป๊บเดียว แต่หน้าเด็กดูได้นานจริงๆนะคะ confirm นะคะ ห้าสิบสาม ไม่ใช่ สามสิบห้า อยากสวยใสเด้งดึงลอง Minus Twenty เลยนะคะ
Minus twenty.